สกอร์หน่อย เกมลูกเกมจะออกมาอย่างไรบ้าง
ผมว่าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะอันนี้น้องอะไรครับ ปีใหม่ หนูนาครับผมแล้วก็ พอพลอยครับ
ผลสกอร์จะเป็นยังไงผมไม่ซีเรียสเลยนะ
ขอให้เล่นกันแบบเต็มที่
ขอให้เล่นกันเต็มที่
ก็แน่นอนค่ะเด็กผี
เด็กผีครับผม
ใช่ใช่
แล้วก็
แฮร์รี่แม็กควาย
ไม่ควายโอ้
ดีใจนะครับก็ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ต้องมาดูอยู่แล้ว
ผลการแข่งขันวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่ เซ็งครับ
ซีซั่นหน้าน่าจะแชมป์ได้ค่ะ
ออกจากกรอบแล้วสร้างตำนานมาอยู่ในกรอบได้ Defence Thailand เฮ้ยเฮ้ย Defence Thailand เฮ้ยเฮ้ย Defence Thailand
ครับสวัสดีครับวันนี้ Defence Thailand อยู่ที่สนามราชมังกีฬากีฬาสถานนะครับผมกับบิ๊กแมตช์สำหรับแดงเดือดที่เปิดศึกขึ้นที่ราชมังในประเทศไทยของเราสำหรับวันนี้ทั้งแฟนปีศาจแดงและแฟนลิเวอร์พูลนะครับผมก็คือล้นหลามมากก็คืออยากให้ดูบรรยากาศในงานวันนี้นะครับผมว่าแฟนบอลทั้งสองทีมก็คือ แมตช์นี้นะผมก็คือกว่าจะเกิดขึ้นได้คือต้องใช้เวลาถึงสิบปีตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเยือนครั้งล่าสุดเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วนะผมส่วนวันนี้ก่อนเริ่มเกมบรรยากาศหรือว่าแฟนบอลทั้งสองทีมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเข้าไปชมกันได้เลยครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างโอ้เห็นแต่งนงแต่งหน้ามาเต็มเลย
ผมไม่อย่าเรียกผมว่าคนบ้าเพราะติดสัญญาเรียกผมคนไข้ครับ
นี่วันนี้เชียร์ใครเป็นพิเศษนะครับ
โอ้จริงๆอะผมชอบทุกคนครับแต่ชอบส่วนตัวพิเศษก็เดเคอา
อ่าฮะ เด็กยา
แต่ก็ไม่อยากให้วันนี้ทำงานหนัก เพราะสงสารแกปีที่แล้วแกแบกมากเลย
แล้วแต่วันนี้ ทายผลสกอร์หน่อย เกมลูกเกมจะออกมาอย่างไรบ้าง
ผมว่าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะ
ผมว่า
จบแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
สนุก ใช่ ผมว่าน่าจะเป็นการกระชับมิตรที่ว่าสมเหตุสมผลกัน
อ่า ขอบคุณมากอันนี้พี่อะไรครับ
อานนท์ครับ
พี่อานนท์ขอบคุณมากครับพี่อานนท์ขอให้สมหวังครับผมขอบคุณครับครับก็อันนี้อยู่ที่บูธอะไรนะครับ
บูธของทีมแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่แมนยู
ไม่อ๋อ อันนี้จะเกี่ยวกับอะไรเห็น
ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ที่อยู่ข้างหน้าคือจะเป็นการ paint ค่ะ
คอน paint อ๋อ
ใช่
paint นี้จะมีลายอะไรบ้างครับ
นี่ค่ะ เรามีหลายลายมากๆเลยนะคะอย่างตรงหน้าพลอยนะคะ
อ๋อ
ก็จะเป็นเอ่อลายธงชาตินะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของเขาค่ะห้าสิบบาทเอง
ห้าสิบบาทเองอ๋อ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
แล้วก็ ครับผม หนึ่งร้อยบาท
ใช
แล้วก็จะมีกับตัวหนังสือด้วย
่
อ๋อครับผม
ค่ะอันนี้ก็จะหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะกันน้ำด้วยนะคะ
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับผม โอเคอันนี้น้องอะไรครับ
พี่ใหม่
ปีใหม่
หนูนาค่ะ
หนูนาครับผมแล้วก็
พลอย
พอพลอยครับก็ยังไงฝากบูธของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้ด้วยนะครับท่านไหนที่สนใจ paint ก็เชิญที่บูธได้เลยขอบคุณ ครับขอบคุณครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อันนี้พี่อะไรนะครับ
สวัสดีครับ
เก๋ครับ
พี่เอ๋
พี่เก๋
ครับผมก็วันนี้รู้สึกยังไงพี่ที่มีการจัดแดงเดือดที่เมืองไทยของเรา
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะครับพี่ครับผมเออแล้วก็วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมพี่ตั้ม
สำหรับผมเชียร์ทั้งทีมครับ
ครับ ทั้งทีมอ๋อแล้วพี่เก๋ครับพี่
ผมเชียร์ทั้งทีมอยู่แล้ว
อ่าเชียร์ทั้งทีมครับ
ทั้งทีมเหมือนกันเนาะไม่ได้มีชอบใครเป็นพิเศษ
อ่ามาดูตัวใหม่ครับ
จริง
อ๋อครับผม
จริงๆก็ชอบชอบหลายคน
ครับผม
อ่าซาร่าอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
มาเชียร์คอปด้วย
ครับด้วยครับผม
อ่าจริงว่าอยากเจอคอปนะ
<laughs> แล้วอีกกระแสหนึ่งที่มีเรื่องของการจำหน่ายตั๋วพี่ตั้มมีความคิดเห็นยังไงบ้างอ่ะเนี่ย
ไม่ผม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 ซื้อตั้งแต่วัน Early Bird เลยนะ
เหมือนกันอืม
ผมซื้อตั้งแต่วัน Early Early Bird เลย
อ่าฮะ
แต่เราเราพอใจในราคาที่เราซื้อแล้ว
อื ม
เขาจะมาลดอะไรก็
ก็เรื่องของเขาแล้วเนาะพี่เนาะเออเรื่องของเขาแล้ว
ก็เรื่องของเขา อ่าเป็นการตลาดของเขาก็ต้องเข้าใจเขาว่า
ได้ครับผม
เอ่อในเมื่อบัตรเหลือ เขาเอามาลด
ก็
ก็เป็นเรื่องของเขาอ่าแต่เราพอใจแล้ว
เรื่องของเขาแล้วอืมได้ ได้ครับผม
เราพร้อมที่จะสู้ในราคานี้ซื้อในราคานี้
ได้ครับ แล้ววันนี้คาดหวังว่าลูกเกมจะออกมาเป็นยังไงบ้างครับพี่
ขอให้สนุก
ขอให้สนุกนะ
ไม่ผลผลสกอร์จะเป็นยังไงผมไม่ซีเรียสเลยนะ
ขอให้เล่นกันแบบเต็มที่
ขอให้เล่นกันเต็มที่เล่นกันสนุกแต่ดูดูเมื่อวานผมดูไลฟ์ซ้อม
อืม อ่า
เขาก็ซ้อมกันเต็มที่นะ
เต็มที่ทั้งสองทีมนะ
เต็มที่ทั้งสองทีมใช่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 
ใช่ครับผม ได้ก็
คือรูปการของอ่าวันซ้อมทั้งสองวันที่ที่ที่เห็นก็คือเต็มที่ทั้งสองทีม
เต็มที่ทั้งสองทีมนะ
อ่าผมผมดูแล้ว
ได้
ผล
เขาเต็มที่
ผลเป็นไงไม่สนใจ
อืม
เราสนใจเรื่องของความทุ่มเทของนักเตะครับ
ได้โอเคใช่
ไม่วันนี้เราเราเรามาเพื่อ แดงเดือด in Thailand เนี่ย Red War in Thailand นะ
อืม ครับผม
ต้องเรียกว่า Red War
Red Boy in Thailand ใช
อ่า
่
เราสาวก Red Army นะ
<laughs>
อ่าเราเป็น Red Army มาเอ้ยไม่ใช่
เล่นอาร์มี่ครับผม <laughs> เรียกว่าเฮ้ยตกใจนึกว่าเล่นอาร์มี่ของผมนี่
Red Army ของคุณของผม Red Machine คุณ Red Army ผม
นี่ของผมที่เลชินอ่า
Red Machine อ่า
ก็ที่เทนฮาร์เขาให้สัมภาษณ์ก็คือ
ครับผม
แดงเดือดเป็นเกมที่ต้องเต็มที่
อืม
ไม่ได้มาเพื่อ pre-season ครับมาเพื่อ
อืมใช่
ไม่คอปก็บอกนะ
ถูกต้องถูกต้อง
คอปก็บอกว่า pre-season เนี่ย เราเราเล่นกับทีมอะไร แต่นี่คือเล่นกับแมนยู
อืม
เราต้องเต็มที่กับแมนยู
อืมได้ครับ
แม้จะว่าจะตัดจัดตัวสำรองลงก็ต้องเต็มที่
ได้ครับผมก็วันนี้ก็ขอให้เกมลูกเกมออกมาสนุกด้วยพี่เนาะ
ไม่ผมขอให้เกมสนุกอยู่แล้ว
อืมเดี๋ยวจบ
เปิดเปิดเกมเล่นกันเลยอ่า
ใช่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าลูกเกมวันนี้จะออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็สมกับแฟนปีศาจแดงแล้วก็แฟนหงแดงลิเวอร์พูลที่มาชมผมว่าโหไม่รู้ว่าอีกสิบหรือยี่สิบปีจะมีที่จะมาเกิดแบบในแดงเดือดที่เมืองไทยหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ
มัน ยากมากยากมาก
ยากมากครับผมแล้วก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมก็คือเชียร์กีฬาให้เป็นกีฬานะพี่เนาะ
สนุกสนุกสนุกขอให้สนุก
จบเกมให้สนุกสนุกแล้วก็ขอให้สมหวังกับผลการแข่งขันนะครับพี่ตั้มขอบคุณนะพี่เอ๋ครับขอบคุณ ครับ happy ครับได้ครับผม
happy happy ครับ ครับผมสวัสดีครับ
คุณนกแล้วก็ อะไรนะหญิงนะครับ คุณนกกับคุณหญิงมาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมวันนี้
ก็วันนี้ก็แน่นอนค่ะเด็กผีค่ะใช่ใช่
เด็กผีครับผม แล้วก็
แฮร์รี่แม็กควาย
ไม่ควายโอ้ วันนี้จะมีคอนเทนต์ไหมวันนี้
น่าจะมีนะแต่ว่าเขาเจ็บ
<laughs> น่าจะมีคอนเทนต์
hamstring เนาะไม่รู้เป็นไงบ้าง
อ๋อแต่เมื่อวานไม่เป็นไรเห็นเขานั่งบนถังน้ำแข็งแล้วผมก็ ผมก็
อ๋อ
จัดไปให้สักหนึ่งหนึ่งคอนเทนต์แล้วนะครับผม
ค่ะน่ารักน่ารัก
ขอให้สมหวังนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับอันนี้ชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อลิงครับ
ชื่อลิงนะครับผมมีความรู้สึกยังไงที่แดงเดือดมาจัดขึ้นที่ประเทศไทยของเราครับผม
ครับผม ก็ดีใจนะครับก็ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ต้องมาดูอยู่แล้ว
เออ อืมมี
แล้วจัดที่บ้านเราด้วย
ติดตามใครเป็นเป็นพิเศษไหม
ชุดนี้เหรอ
ใช่ชุดนี้
ถ้าชุดนี้ผมชอบซานโชแรชฟอร์ดแล้วก็การ์นาโชครับ
ส สาวโช อืมวันนี้มาจากไหนครับเดินทางมาจากไหนวันนี้
ผมอยู่ลาดพร้าวแค่นี้ครับ
อยู่ลาดพร้าวแค่นี้นะครับวันคือแล้วมีความรู้สึกยังไงที่แบบเรื่องของการ
ครับผม
ลดราคาบัตรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเงี้ย
ก็เอาจริงๆแล้วคือผมก็ไม่รู้ว่าระบบการจัดการเป็นยังไงนะแต่ว่า
เออ ครับผม
ก็ถ้าลดแล้วทุกคนจับต้องได้ก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าก็อยากให้มัน
อืม
full house อยากให้มันแพ็ค
ได้ครับผมวันนี้ก็
ในสนามอะครับ
ยังไงก็วันนี้เนาะแดงเดือด
ครับ
เราไม่รู้ว่าอีกสิบหรือสิบห้าปีข้างหน้าจะมีการมาจัดที่ประเทศไทยหรือเปล่าก็
ใช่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 ไม่รู้
แต่วันนี้คนดูเยอะมาก
เยอะมากครับดูล่าสุดก็ตอนที่เป็น ยุคเบกอะ
<laughs> อ่าเบเบกมาเตะเตะเตะกับทีมชาติไทยของเรา
เวลเบกมาใช่แต่ว่าถ้าดูครั้งแรกเลยก็ยุคที่เป็นร้อยปีที่เป็นเสื้อสีทองตอนนั้นยังเด็กเด็กอยู่เด็กมากครับจริง
อืม เด็กมากเยอะได้ครับถ้าทายสกอร์เป็นว่าไงวันนี้
จริงๆแล้วก็จริงๆมันเป็นบอลอุ่นเครื่องนะไม่รู้ว่าเขาจะจริงจังกันขนาดไหนแต่ว่าก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากชนะแต่ว่าเราก็รู้สภาพทีมเราอยู่ว่ามันเป็นยังไงก็เผื่อใจไว้แล้วครับ
อืม ได้โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันหน่อยครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปไปหน่อยเลย จะบอกว่าบรรยากาศนะครับผมสนุกมากนะครับผมก็คือสมกับการรอคอยของเราจริงๆสำหรับศึกแดงเดือดที่ ระเบิดแข่งกันที่ประเทศไทยของเรานะผมก็คือคุ้มจริงๆสำหรับสี่ประตูสำหรับเด็กผีที่มาชมในสนามราชมังคีฬากีฬาสถานวันนี้นะผมขอโทษเด็กหงส์ด้วยนะครับผมว่าวันนี้ว่าแมนยูเล่นเล่นดีกว่าจริงๆนะผมยังไงก็เชียร์บอลให้สนุกเชียร์เบนให้เป็นกีฬานะครับผมแล้วก็โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ฟ้าค่ะ
พี่ฟ้าเป็นยังไงบ้างผลการแข่งขันวันนี้
สนุกค่ะ แมนยูล้างแค้นสำเร็จแล้วค่ะ
หลังจากฤดูกาลที่แล้วเราโดนไปกี่ลูกครับ
ห้าลูกค่ะ วันนี้กะว่าล้างแค้น
โอ้โห
ได้ห้าลูกเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้
วันนี้ก็ได้สี่ลูกเนาะลูกเกมออกสนุกไหมพี่ฟ้าวันนี้อืม
สนุกค่ะ หนูว่าเทนฮากมานี่คิดว่าฤดูกาลหลังน่าจะมีอะไรดีๆอยู่ค่ะ
เนาะก็ เราไม่รู้ว่าอ่าประเทศของเราจะอีกกี่ปีเนาะที่ได้จัดศึกแดงเดือดในประเทศไทยของเราเนาะแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณผู้จัดเนาะพี่ฟ้าเนาะที่เอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณผู้จัดค่ะ
เกมสนุกสนุกมาให้แฟนบอลชาวไทยได้ชมถึงประเทศไทยของเรานะผมแล้วก็ฝากนะครับพี่ฟ้าว่าถ้าโอกาสหน้ามีอยากให้ผู้จัด
ค่ะ
จัดเกมแบบนี้บ้างอีกไหมครับผม
ก็คือก็รอชมอะค่ะ ก็ตั้งแต่เกิดมาเนาะก็อันนี้ก็บิ๊กแมตช์ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันค่ะ
อืม <laughs> ครั้งแรกเนาะ
ไม่ต้องบินไปถึงอังกฤษค่ะก็หวังว่า
ได้
ขอบคุณผู้จัดแล้วก็หวังว่าในอนาคตเราจะได้เจอสถานการณ์แบบนี้อีกค่ะ
ได้โอเคครับยังไงขอบคุณพี่ฟ้านะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อรัฐครับ
พี่รัฐแล้วก็
ตาครับ
ต้านะครับผมผลการแข่งขันวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ครับ
เซ็งครับ
ก็สนุกดีครับนะฮะ
<laughs> สนุกดีนะเกมสนุกนะครับผมแล้วก็
ให้เด็กผีก็ชุ่มฉ่ำหัวใจบ้างนะ
อืมขอบคุณมากเลยพี่รัฐวันนี้ <laughs> ครับผมแล้วก็วันนี้อยากฝากอะไรกับผู้จัดบ้างที่เอาสองทีมมาให้แฟนบอลชาวไทยได้ชมถึงประเทศไทยของเราเลยครับผม
โอเคครับก็ขอบคุณทางผู้จัดมากเลยครับนะครับก็ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนไทย
อืม อืม อืม
ได้มาดูเกมแบบนี้ครับผม
ได้โอเคครับยังไงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ได้ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นพี่อะไรนะครับ
พี่โอ๊ตครับ
พี่โอ๊ตแล้วก็
อีฟค่ะ
อีฟนะครับพี่โอ๊ตกับพี่อีฟเป็นยังไงบ้างผลการแข่งขันวันนี้
ก็ ไม่รู้ บอกไม่ถูก
<laughs> มองไม่ถูกนะแต่เกมลูกเกมออกมาสนุกไหมครับวันนี้
ก็ ถามว่าสนุกไหมสำหรับแมนยูก็สนุก
อืม
เพราะว่าสำหรับลิเวอร์พูลผมมันจัดตัวจัดตัว
อืม
สิบเอ็ดตัวแรก
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนชุดแรกใช่ไหมครับชุดแรกจะ
ใช่ครับชุดแรกชุดสอง
อืม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ถามรวมๆก็ดีครับ
ดีเนาะแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างที่เหมือนกับผู้จัดเอาบิ๊กแมตช์มาลงในเมืองไทยของเราแล้วให้แฟนบอลชาวไทยได้ชมอย่างเงี้ยครับผม
ก็รู้สึก ดี
ดีนะครับผมอืม
ไม่รู้ว่าอีกสิบปียี่สิบปีจะมีอีกไหมเออ
น่า คือความคิดเดียวกับผมเลยว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีการเกิดศึกแดงเดือดในประเทศของเราอีกอีกกี่ปีข้างหน้านะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
วันนี้ก็เนาะขอบคุณผู้จัดเนาะนะผม <laughs> ได้ครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ขอบคุณ
ครับ ชื่อแนทแนทเป็นไงบ้าง
ผมมันมากค่ะ บอกเลยว่าสุดยอดค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ต้องแบบว่ายกยกนิ้วให้กับ ดี เค อาร์ เลยมือเหนียวมากปลาหมึกเลยค่ะ
อ๋อ ชอบคนนี้ใช่ไหม
ชอบค่ะ จริงๆชอบแม็กไกวด้วย
<laughs> เหรอโอ้แต่ว่าเสียดายเนาะแม็กไกวไม่ได้ลงวันนี้อืม
ใช่ ไม่ได้ลงเลย แล้วก็พี่โดก็ไม่ได้มา นี่ขนาดพี่โดพี่โดไม่ได้มานะเรายังขนาดนี้ก็คิดว่าแบบซีซั่นหน้าน่าจะแชมป์ได้ค่ะ
ใช่ คิดไหมคิดมาก่อนไหมว่าลูกเกมมันจะขาดขนาดนี้วันนี้
ตอนแรกอะหนูไม่ได้คาดหวังกับแมนยูเลยนะ
อืม
หนูคิดว่าเฮ้ยเออลิเวอร์เขาน่าจะได้มากกว่าเพราะเขาตัวเขามาเต็มแต่ทีเนี้ยพอเราเห็นการเล่นครึ่งแรกอะเรารู้สึกว่าโอเคยังไงก็ชนะ
อ๋อ อืม อืมได้
ค่ะครึ่งหลังก็สบายดูแบบชิลๆ
แล้วมีอะไรจะฝากเกี่ยวกับผู้จัดไหมที่เหมือนกับดิวทั้งสองทีม
<laughs> อืม
ให้มาเตะในเมืองไทยแล้วก็แบบเหมือนเป็นนัดแดงเดือดที่แฟนๆจริงๆนะแฟนๆฟุตบอลบ้านเรารอคอยมาแล้วก็มีอะไรฝากไหมครับอันนี้อืม
ใช่ ใช่ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้จัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ จะบอกว่างานเนี้ยราบรื่นมากถึงแม้ว่าแบบว่าบรรยากาศฝนจะตกนะคะแต่ว่าบรรยากาศในงานอ่ะคือโอเคทุกอย่างเลยค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแฟนบอลด้วยค่ะ
อืม ได้โอเคขอบคุณคุณแนทมากนะครับวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ
Yeah, surprisingly, the youth um, play really great match,
And
especially Zidane and also um, Savage, Charlie Savage. They're playing good, really good.
okay, and for you, who do you think is the man of the match?
Uh, I know the um, committee, the official one choose Anthony Martial, but in
The official one.
เชียว
my opinion, it's Jadon Sancho.
อ่า
Jadon Sancho?
Yeah, Jadon Sancho.
McTominay.
โอเค
McTominay played good too.
แล้ว
Thank you.
Thank you.
อ่ะเขาเขาพูดว่าไงมั้ง แปลเอาไป
เอ้าเนี่ยไปใส่ซับดิ มาคนเดียวคือ แต่บินมาสามคนนะ
อืม อ่า
มามากับเพื่อนแต่มาที่แมตช์เนี้ยคนเดียว
อืม
ครับ ก็เขาบอกว่าแมตช์นี้สนุกมาก
สนุกว่ะ
แล้วก็เขาบอกว่า จริง ๆ เยาวชนของยูไนเต็ดเราบอกว่าวันนี้เราใช้เด็กตบผู้ใหญ่ได้
อ๋ออ่าอ่าอันนี้เห็นด้วยเลยอืม
นะ เพราะว่า
เราสามารถสู้ได้อืม
อ่าเด็กเด็กเราเล่นดีกว่า แต่ว่า
อืม
จริง ๆ ช่วงนี้เราเอิดมากไม่ได้ครับ เพราะว่า เขายังไม่เต็มซ้อม
อ่าจริงๆเหมือน
เขาเขายังซ้อมไม่เต็ม แล้วก็เขายังไม่ฟิตเต็มที่อ่ะก็คือเหมือน ถ้าเป็นซาร่าก็เป็นซาร่า prototype เป็นรถโชว์ยังไม่ใช่รถที่พร้อมใช้
อ่า
ผมถามเขาว่าใคร man of the match
อ่า
อ่ะเขาบอกว่า official อ่ะคืออองโตนี่มัก
มาเซียว
มักเซียล
มาเซียวมาเซียว
นะ นะ แล้วก็ แต่สำหรับเขาเจดอนซานโช
Jadon Sancho.
เจดอนซานโช
แต่พี่ให้อีกคนนึงอ่ะพี่ว่าครึ่งหลังเขาเล่นได้ดี
พี่ชอบเฟรด
ไม่ใช่
ใคร
พี่ว่าไบยี่เขาเล่นดีครึ่งหลังเก็บกวาดเรียบเลยนะพี่ว่า ขอบคุณกับขอบคุณ คือศึกแดงเดือดที่เกิดขึ้นในเมืองไทยน่าจะครั้งแรกเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เป็นเกมที่สนุกเป็นเกมที่ต้องเรียกได้ว่าสูสี ให้สูสีเพราะว่าเรื่องของเล่นกันอย่างเต็มที่ครับทั้งสองทีมคือให้เกียรติแฟนบอลที่เข้ามาชมสำหรับคนไทยหรือว่า เพื่อนๆชาวต่างชาติในย่านอาเซียนที่เข้ามาดูเกมวันนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้สนุกมากนะครับผมขอบอกแค่นี้แล้วก็สี่ลูกนะครับบอกก่อน สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ ยินดีกับแฟนแมนยูทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ Defence Thailand ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะครับผมสินค้าก็คือกรอบใส่โชว์เสื้อบอลของเรานะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม
ฝากสนับสนุนสินค้าทางเพจ Defence Thailand ด้วยนะครับ กับกรอบโชว์เสื้อสวยๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับ